ศัพท์ที่นักวิ่งมือใหม่ควรต้องรู้ก่อนเข้าวงการวิ่งจะได้คุยกับคนอื่นได้แบบรู้เรื่อง วอนวิ่ง
Let's go.
คำที่ 1 pace ทุกคนน่าจะคุ้นคำนี้มากที่สุด เพราะว่าทุกคนน่าจะได้ยินกันทุกวันว่าวิ่ง pace อะไร pace อะไร pace คือความเร็วในการวิ่งมีหน่วยเป็นนาทีต่อกิโลเมตร ยกตัวอย่างเช่น pace 3เท่ากับ 1 กิโลวิ่ง 3 นาที เร็วปะล่ะคำที่ 2 bib bib คือหมายเลขที่ติดบนเสื้อนักวิ่ง เราจะเห็นได้ตามในงานวิ่งนะ หรือว่าตัวอย่างที่ใช้อีกอันหนึงก็คือไปรับ bib ก็คือไปรับหมายเลขตรงนี้ คำที่ 3 PB หรือ New PB ใช้ได้ทั้ง 2 แบบ ทุกคนน่าจะได้ยินบ่อยมากๆ PB คือ Personal Best หรือสถิติส่วนตัว ถ้าได้ New PB ก็คือได้สถิติใหม่นั่นเอง คำที่ 4 sub ใช้แบบไหน sub ใช้ง่ายๆแบบนี้เลย sub แปลว่าต่ำกว่า อ่ะ ยกตัวอย่าง 10K sub 1 เท่ากับว่าเราวิ่ง 10 กิโลต่ำกว่า 1 ชั่วโมง ทุกคนใช้แค่นี้ได้เลย sub ต่ำกว่า
Let's go.
5 Pacer Pacer คือนักวิ่งที่วิ่งนำกลุ่มวิ่งให้วิ่งตามเวลาที่กำหนด เช่น ในงานมาราธอนเราจะเจอได้เลย pacer 5 ชั่วโมง pacer 6 ชั่วโมง ถ้าใครอยากจบเวลานั้นก็วิ่งตามได้เลย คำที่ 6 คำสุดท้าย DNF ทุกคนน่าจะคุ้นคำนี้มาก ๆ ถ้ามีเพื่อนใน Facebook ก็คงเห็นนะ DNF คือ did not finish ก็คือไม่สามารถจบการแข่งขันได้ หรือว่าเราแตกในงานวิ่งนั่นเอง เราหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะเอาไปใช้กันแบบถูกต้องนะครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า